วันนี้คนโก้ number one มากอะทุกคน คือสุดจัดทุกอย่างไม่ว่าจะเต้นไม่ว่าจะอะไร คือไม่ว่าจะไปเชียร์ปายคือยืนหนึ่ง อืม ขวัญใจฉัตรนภายืนหนึ่ง จะไปเชียร์ปายก็ที่หนึ่ง ด้วยเอลดีก็ที่หนึ่งด้วย โอ้ย ทุกอย่าง number one วันนี้ number one มากจ้า ข้างล่างมี ผัวมีลูกมีผัวกันยังข้างบนเขามีกันแล้วนะ เอาบนเวทีอ่ะเขามีกันแล้ว อืมก็มีก็มีสิ ไม่ได้ว่าอะไรไหมล่ะ เออ ก็ไม่ได้ว่าอะไรเนอะมีก็มีเหอะ ตามสบาย ใช่สิ อะไรก่อนบุ๋มนั่นแหละทุกคนความ number one ของธนดล ยืนหนึ่งอะ
ไปอยู่ที่ไหน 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 ใต้เยอะจังวันนี้ฮะ อะไรนะ เพลงใต้เยอะจังวันนี้ ทำไมถึงคิดว่าเพลงเพลงใต้ ขวัญใจขวัญใจไปเอามาครับเต้นนะเต้นนะเดี๋ยวบอกพนักงานเก็บเก้าอี้เลยครับ นานๆพวกเรามาที เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูไปไปแข่งขันกันนะครับพาไปไปเข้าเส้นชัย
ไปไปตรงนี้ที่หนึ่งพรุ่งนี้ไปไปตรงนี้ที่หนึ่งพรุ่งนี้ไปไปตรงนี้ที่หนึ่งพรุ่งนี้ Let's go Let's go One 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 two three four ขอบคุณทุกท่านทุกคนครับ คืนนี้อยู่กับพวกเราช่วงสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดตบท้ายเอาให้มันเอาให้สนุกเอาให้มีความสุขกลับบ้านครับทุกคนครับ แล้วพรุ่งนี้ไปเชียร์ไปไปให้เต็มที่ครับ รักชิดรักเช่นกันนะครับรักมากเลย เฮ้ย ก็ขอบคุณจากใจจริงครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่อยู่ในในกลุ่มวันนี้ไม่คาดไม่ถึงเลยว่าคนจะถึง หนึ่งพันห้าร้อย คนนะครับ ต้องขอบคุณขอบคุณพี่กอยด้วยนะครับนะครับแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับหน้าหน้างานก็สี่เกือบสี่ร้อยคนสาม สามห้าศูนย์ แล้วก็ในในใน stream หนึ่งพันห้าร้อย คนรักมากๆจากใจจริงเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปเชียร์ไปด้วยกันครับ เผื่อเฮ้ยเดี๋ยวถ้าไปได้ที่หนึ่งทำไงวะเนี่ย มันได้รางวัลไหมได้ที่หนึ่งอ่ะ ไม่ถ้าไปถ้าไปได้ที่หนึ่งได้รางวัลปะได้ได้ได้เงินรางวัลปะ
ไม่ได้ด้วย
โอ้โถเอ้ย ถ้าได้ไม่ถ้าได้เงินรางวัลผมจะได้หาร โอเคครับเดี๋ยวไปช่วยเชียร์ไปครับพรุ่งนี้ครับบ๊ายบายเจอกันครับ
เป็นห่วงพัดลมอย่างเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่แม่
เชียร์แฟนเธอฉันจะไปเชียร์แฟนเธอ
น้องเอ็มน้องเอ็ม ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้หนูรักหนูรักพี่นุ๊กหนู หนูรักพี่นุ๊กจนหัวปักหัวปั๊มเลย
โอเคนะระวังนะจ๊ะระวังนะจ๊ะ